โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมช่องเดิมเลยครับ ช่อง kr ztv อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ ปั้มไลค์ใน TikTok นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาที่ผมลงแล้วมันก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับผม จากนั้นก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่คุณจะปั๊มไลค์นะครับ ก็คือ ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะ ผมมีอยู่คลิปเดียว แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ จุด3จุดตรงนี้ กดคำว่าคัดลอกลิงก์นะฮะ แล้วก็พิมพ์หาเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ cfoil.com นะครับ ก็เว็บไซต์นี้เนาะ สำหรับใครที่ หาไม่เจอผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนกดดูเพิ่มเติมแล้วก็เลื่อนลงไปจะเจอลิงก์นะครับ ก็ คลิกเข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 เมนูนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ปั๊มติดตาม ปั๊มหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์ ไลค์คอมเมนต์นะครับ แล้วก็วิวแชร์ แล้วก็ live stream 2 ตัวนี้ครับ ปั๊มติดตามกับปั๊มหัวใจเนี่ย จะเปิดเป็นช่วงเวลานะครับ ก็จะเปิดเป็นเวลาจำกัดนะครับ แต่ละรอบ ดังนั้นถ้าใครกลัวที่จะพลาดนะครับ ก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันเปิดผมจะอัพคลิปลงทันทีนะฮะ ทุกคนก็จะ ทันนะครับ ก็โอเค เรามาเริ่มกันเลย กดไลค์นะครับ เราก็จะกดไปที่ตรงนี้นะ อันที่2ตรงนี้เลย แล้วก็วางลิงก์นะครับ ที่เราวางคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็วางไปนะฮะ กดตัวนี้นะครับ สแกน เราจะไปกันเร็วๆเลยฮะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ มันจะโชว์ว่าเรามียอดไลค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมี0ไลค์นะ เดี๋ยวไปดูก่อน นะครับ ผมมี0จริงๆนะฮะ ตอนนี้โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผมจะกดตรงนี้ไป1ที แล้วก็รอติ้วติ้วติ้วโอเค เรียบร้อยนะฮะ ไม่ถึง 0.3 วินาทีก็ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อย ถ้าเป็นแบบนี้คือได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็รอดีเลย์นะครับ แล้วก็ ปั๊มต่อได้เรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะปิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานเลย โอเค คลิปนี้นะ เรียบร้อยครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ สนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะฮะทำตามทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบอีกทีนะครับผมได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ กด โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเพิ่ม ยอด Follow นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะอย่าลืมโอเคไปละคลิปนี้